ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะได้พาคุณผู้ฟังเนี่ยย้อนกลับไปในเรื่องราวสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวเกร็ดประวัติศาสตร์ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยิน แต่ว่าไม่ทราบถึงความเป็นมาเป็นไปนะคะ หรือว่าวิธีการต่างๆเนี่ยเขาทำอะไรกันยังไงนะคะ แล้วก็ทำไปเพื่ออะไร วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องราวของการสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์นะคะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับพลตรีสันนิโรธธรรมยศ ที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณปิริยาครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังเนี่ยย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยา ที่เมื่อสักครู่ก็ได้เกริ่นเอาไว้ในเรื่องราวของการสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แล้วก็เคยดูภาพยนตร์อะไรต่างๆเนี่ยก็เคยเห็นมาก่อน แต่ว่าก็ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวความเป็นมามันเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ครับ คือสืบเนื่องจากที่ได้ทำการค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของกำแพงกรุงศรีนะครับ เรื่องของประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยา
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้เราได้ไปสะดุดอยู่กับอีกเรื่องนึง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์นะครับ ซึ่งอยุธยาเนี่ยเป็นราชธานีของประเทศไทยเราของสยามเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นระยะเวลานานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนะครับ
อืม
แล้วก็มีราชวงศ์ที่ปกครองอยู่เนี่ย มีทั้งหมด ห้า ราชวงศ์นะครับ เริ่มต้นก็คือราชวงศ์อู่ทอง
อืม
ซึ่งสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือเรียกว่าคนไทยเราเรียกว่าสมเด็จพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะครับ เป็นเป็นต้นราชวงศ์ ถัดมาก็ราชวงศ์ที่สองคือราชวงศ์สุพรรณภูมิ
อืม
มีพระมหากษัตริย์ที่เรารู้จักกันดีก็อย่างขุนหลวงพระมั่วเนี่ยนะครับ ราชวงศ์สุพรรณภูมินี่ก็มาจากทางสุพรรณบุรี ต่อมาก็เป็นราชวงศ์สุโขทัยนะครับ ซึ่งก็คือในหลวงหรือว่าพระมหากษัตริย์ที่เรารู้จักกันในราชวงศ์สุโขทัยเด่นๆก็อย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรสอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
และราชวงศ์มีทั้งหมดห้าราชวงศ์นะครับ ก็คือมีหลังจากสุโขทัยแล้วก็จะเป็นราชวงศ์ปราสาททองนะครับ ราชวงศ์ปราสาททองก็สมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง แล้วก็ราชวงศ์สุดท้าย ราชวงศ์ที่ห้าคือราชวงศ์บ้านพลูหลวง ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายนะครับ
อืม
ในช่วงของการเปลี่ยนถ่าย ของอำนาจแต่ละราชวงศ์เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ามีเรื่องของการสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ ซึ่งก็คือการประหารชีวิตนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
บรรดาพระบรมวงศานุวงศ์จนถึงพระมหากษัตริย์นะครับ
ค่ะ
ในในช่วงที่ผ่านมาอย่างเช่นจากราชวงศ์อู่ทองมาสู่ราชวงศ์สุพรรณภูมิอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็ ก็มีการประหารชีวิตทำไมถึงต้องประหารชีวิตด้วยท่อนจันทร์อันแรกต้องต้องเท้าความก่อน
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าในความเชื่อของคนไทยนะครับในโบราณในสมัยโบราณก็คือ พระมหากษัตริย์หรือว่าพระบรมสานุวงศ์หรือว่าเชื้อพระวงศ์เนี่ยนะครับ เลือดของท่านเนี่ยเป็นเป็นของสูง
อืม
นะครับไม่ควรจะแตะต้องหรือว่าหยดลงบนพื้นดินเลย
ค่ะ
ฉะนั้นก็จึงต้องหาวิธีการ ที่จะทำให้ ไม่ให้เลือดเนี่ยไหลลงพื้นดินนะครับ
ค่ะ
ก็มีการ คือบทบัญญัติเนี่ยนะครับที่เราไปค้นมาเนี่ย
อืม
มีหลายกระแสนะครับบางท่านก็มองว่ามันน่าจะมีหลังจากช่วงกลางๆคือสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ แต่เอกสารที่ยืนยันมาเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะยิ่งในกฎมนเทียนบานหรือว่ากฎหมายตราสามดวงเนี่ย
ค่ะ
เราได้เห็นนะครับการสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ตั้งแต่ ในสมัยประมาณช่วงหลังจากที่สมเด็จพระนามเมศวรนะครับซึ่งก็คือพระราชโอรสของพระเจ้าอู่ทอง ปฐมกษัตริย์แห่ง กรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้สำเร็จโทษพระเจ้าทองลันหรือว่าพระเจ้าทองจันทร์ซึ่งเป็นพระราชโอรสของขุนหลวงพระง่วแห่งราชวงศ์สุพรรณภูมินะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เห็นในบันทึก
อืม
โดยในกฎหมายตราสามดวงครับคุณพิทยาเขาได้บันทึกเอาไว้เลยนะครับในกฎมนเทียนบานมาตราที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าแลโทษหนักถึงสิ้นชีวิตไซ
อืม อืม
ให้ส่งให้แก่ทะลวงฟัน แลในแรงหลัง เอาไปมาล้างในโคกพญา
อืม
อันนี้คือที่บัญญัติเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาบัญญัติเอาไว้ที่ให้เอาไปมาล้างเนี่ยก็คือเอาไปสังหารหรือว่าเอาไปประหารชีวิตหรือว่าเอาไปสำเร็จโทษ
ค่ะ อืม
ในโคกพญานะครับ
อืม
ในโคกพญาโคกพญานี่ก็คือสถานที่ คราวนี้เรามาดูนะครับว่า สถานที่ที่ใช้ในการสำเร็จโทษเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นคนทั่วไปถ้าใครไปเที่ยวอยุธยาเนี่ยเราจะเห็นสี่แยกตะแลงแกง ครับแถวแถววัดมหาธาตุนั่นแหละมันจะมีวงเวียนนะครับเราขับรถเข้าไปตรงนั้นนะคือแยกตะแลงแกงก็คือคนธรรมดาเนี่ยก็ใช้วิธีการตัดคอใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
บริเวณนั้นนะแยกตะแลงแกงแต่ถ้าเป็น บรมวงศานุวงศ์หรือเชื้อพระวงศ์เนี่ยเขาจะเอาไปที่โคกพญานะไอ้คำว่าโคกพญาที่บัญญัติเอาไว้เนี่ยก็ตีความกันออกไปนะประวัติศาสตร์ก็ตีความออกไปบางคนก็บอกว่าเป็นโคกพญาอ่าซึ่งน่าจะอยู่ บริเวณใดบริเวณหนึ่งแถววัดหน้าพระเมรุเพราะมันใกล้กับพระราชวังหลวงนะครับ
อืม
บางท่านก็บอกว่าอยู่แถววัดหน้าพระเมรุนะครับอย่างเช่นอาจารย์ปรามินทร์เครือทองเนี่ยก็บอกว่าอยู่แถววัดหน้าพระเมรุ
ค่ะ
วัดหน้าพระเมรุเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเชื่อว่าคนที่ไปเที่ยวอยุธยาบ่อยๆเนี่ยจะจะเห็นนะครับคือข้ามคลองข้ามแม่น้ำไปนิดเดียวเองเนี่ยก็จะเห็นวัดหน้าพระเมรุเพราะว่าหลายคนเชื่อกันว่าเป็นวัดที่ไม่ได้ถูกพม่าเผา
อืม
ทำลายเพียงวัดเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วก็ยังมีหลายวัดที่ไม่ถูกพม่าเผาทำลาย
ค่ะ
แต่วัดหน้าพระเมรุเนี่ยดูโดดเด่นที่สุดแล้วก็อยู่ใกล้พระราชวังหลวงมากที่สุดนะครับ วัดหน้าพระเมรุเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าวัดพระเมรุโคกพญา นะฮะก็คือมีคำว่าโคกพญาติดมาด้วย
ค่ะ
ส่วน พงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาตรเนี่ย เรียกว่าวัดโคกพญานะมีทั้งโคกพญามีทั้งวัดโคกพญานะวัดโคกพญาเนี่ยซึ่งผมเพิ่งเดินทางไปเนี่ยครับวัดโคกพญาเนี่ยก็อยู่เลยวัดหน้าพระเมรุเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อยู่ไม่ไกลแล้ววัดโคกพญาก็ด้านมีสองวัดโคกพญานะครับอันแรกเนี่ยอยู่แถววัดหน้าพระเมรุนะอีกวัดหนึ่งเนี่ยอยู่นู่นเลยครับทุ่งภูเขาทองเลยนะครับก็มีสองโคกพญามีสองวัดโคกพญา
อืม ค่ะ
โคกพญาก็มีสองอีกวัดโคกพญาก็มีสองก็มีสี่เลยนะครับคราวนี้ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นที่ใดนะครับคงจะต้องค้นคว้ากันต่อไปเพราะว่าหลักฐานบันทึกไว้เนี่ยแตกต่างกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
วิธีการที่จะเอามาประหารชีวิตอย่างที่เรียนให้ทราบว่าต้องไม่ให้เลือดตกถึงดินนะครับ
ค่ะ
ในการประหารชีวิตเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบว่า ให้ส่งให้แก่ทะลวงฟันและนายแวงหลังเอาไปมาล้างในโคกพญาตีความจากกฎมนเทียนบานหรือว่าจากกฎหมายตาสามดวงตรงนี้นะฮะคำว่าทะลวงฟันเนี่ย ทะลวงฟันเนี่ยในพระอัยการตำแหน่งนาพลเรือนเนี่ยเราเรียกกันว่าหมื่นทะลวงฟันหลายคน
อืม
ดูภาพยนตร์เรื่องสมเด็จตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็จะเห็นได้ยินคำว่าหมื่นทะลวงฟันนะครับ
ค่ะ
หมื่นทะลวงฟันเนี่ยเขาจะเป็นหน่วยจู่โจมเวลารบเนี่ยเขาจะอยู่ในแนวหน้าทำหน้าที่ในการทะลวงเจาะทะลุทะลวงแนวตั้งรับของข้าศึก
อืม
นะครับเป็นตำแหน่งที่มีความห้าวหาญในการรบมาก
ค่ะ
ทะลวงฟันเนี่ยหรือว่าหมื่นทะลวงฟันเนี่ยจะได้รับหน้าที่เป็นเพชฌฆาตนะครับ
อืม
ส่วนนายแวงหลังเนี่ย นายแวงเนี่ยเป็นข้าราชการตำแหน่งหนึ่งนะครับ มีหน้าที่ในการถวายอารักขาพระมหากษัตริย์
ค่ะ
เป็นตำแหน่งที่มีความใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท และก็เป็นที่ไว้วางพระฤทัยของพระมหากษัตริย์มากที่สุดตำแหน่งหนึ่ง
อืม
เขาจะทำหน้าที่ในการคุมตัวผู้ที่จะถูกสำเร็จโทษนะครับเป็นเหมือนกับคนที่คอยคุมตัวเอาออกมาจากพระราชวังหลวงหรือว่าออกมาจากคุกนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะเอามาที่ลานประหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่โคกพญาหรือจะเป็นวัดโคกพญาหรือจะเป็นวัดพระเมรุโคกพญาก็ตามนะครับ
อืม
นายแวงจะเป็นคนคุมมาเพื่อป้องกันการชิงตัวเพราะว่า ถ้าหากว่าในกรณีที่เป็นเชื้อพระวงศ์เนี่ยย่อมต้องมีผู้ที่ยังจงรักภักดีอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็จะต้องคอยชิงตัวนะครับ
อืม
ฉะนั้นนายแวงจะทำหน้าที่ในการคุ้มกัน ทำหน้าที่ควบคู่กับทะลวงฟันนะครับ
อืม
ในกฎหมายตราสามดวงเนี่ยยังบัญญัติเพิ่มเติมอีกนะครับว่าก่อนที่จะทำการสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
นายแวงจะนั่งทับตักขุนดาบ ขุนใหญ่ไปนั่งดู หมื่นทะลวงฟันกราบสามคาบ
อืม
ตีด้วยท่อนจันทร์แล้วเอาลงขุม บัญญัติเอาไว้แค่นี้นะครับ
อืม
มาตีความนะครับว่าในแวงเนี่ยไปนั่งทับตักขุนดาบหมายความว่าไง
ค่ะอืม
หมายความว่าในแวงกับขุนดาบเนี่ยซึ่งก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ย เขาจะนั่งใกล้ชิดกันมากจนแทบที่ว่านั่งทับตักกันเลยทำไมต้องนั่งใกล้ชิดขนาดนั้นเพราะว่าในพื้นที่ประหารเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
จะมีคนมาดูเยอะแยะนะครับหรืออาจจะมีผู้คนมากมายฉะนั้นในแวงกับขุนดาบเนี่ยจะทำหน้าที่ในการ ป้องกันไม่ให้ใครมาชิงตัวหรือไม่ให้ใครเข้ามาก่อกวนพื้นที่ประหารตรงนี้นะครับ
อืม
นั่งทับตักขุนดาบเสร็จแล้วขุนใหญ่ไปนั่งดูเนี่ยขุนใหญ่นี่หมายถึงขุนผู้ใหญ่นะครับหรือว่าเป็นผู้ที่พระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่เนี่ยนะครับ ที่สั่งสำเร็จโทษนะหรือเป็นพระมหากษัตริย์สั่งให้สำเร็จโทษเนี่ยส่งมาคุมการประหารนะฮะขุนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
หรือว่าขุนผู้ใหญ่เนี่ย
อืม
และขุนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผู้อ่านพระบรมราชโองการให้ประหารชีวิตด้วยก่อนที่จะมีการลงโทษด้วยท่อนจันทร์นะครับ
อืม
หมื่นทะลวงฟันกราบสามคาบก็หมายความว่าทะลวงฟันหรือว่าหมื่นทะลวงฟันซึ่งจะเป็นเพชฌฆาตเนี่ยก็จะกราบก่อนนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเชื้อพระวงศ์นะครับ
อืม ค่ะ
หรืออาจจะเป็นพระมหากษัตริย์เลย ก็จะกราบก่อนสามครั้งแล้วก็ตีด้วยท่อนจันทร์แล้วก็เอาลงขุม
อืม
คำว่าตีด้วยท่อนจันทร์เนี่ยมีการตีความหมายไปสองอย่างนะครับท่อนจันทร์เนี่ย ต้องเท้าความนิดนึงว่าไม้จันทร์เนี่ยนะครับคือไม้จันทร์หอมที่เรารู้จักกันดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องเป็นถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับมันแปลกอยู่ตรงที่ว่าไม้จันทร์เนี่ยเป็นไม้ที่เกี่ยวกับงานศพนะครับ
ค่ะ
เวลาเราไปงานศพก็จะมีดอกไม้จันทร์นะครับ ลงโทษสำเร็จโทษเนี่ยก็จะสำเร็จโทษด้วยไม้จันทร์ นะครับไม้จันทร์เนี่ยจะต้องสั่งเข้ามานะครับไม่ใช่ไม้จันทร์ที่บ้านเราทั่วไป
ค่ะ อา
ไม้จันทร์ที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยใช้ในการสำเร็จโทษเนี่ยสั่งมาจากตีมอร์เลยนะครับ สั่งมาจากหมู่เกาะต่างๆที่อยู่ในด้านแถวอินโดนีเซียนะครับตอนผมไป
อืม ค่ะ
รักษาสันติภาพอยู่ที่ตีมอร์เนี่ย
อืม
เราก็จะเห็นนะครับต้นจันทร์ชาวตีมอร์จะชี้ให้ดูเลยว่านี่นี่ไม้จันทร์เนี่ยต้นจันทร์
ค่ะ
ซึ่งตีมอร์เนี่ย ห้ามตัดเลยนะครับใครตัดต้นจันทร์นี่ถือว่าผิดกฎหมายเลยเพราะว่าเป็นไม้หายากและเป็นไม้เศรษฐกิจ
อ๋อ
สี่ร้อย
ค่ะ
ปีที่โปรตุเกสปกครองตีมอร์เนี่ยนะครับ
อืม
โปรตุเกสตัดเรียบเลยครับเอาไม้จันทร์ออกไปเพราะไม้จันทร์เป็นไม้เศรษฐกิจ
อืม
น้ำหอมหลายชนิดที่เราใช้กันอยู่เนี่ย
ค่ะ
มาจากต้นจันทร์เนี่ย
อ๋อ
ที่เอามาจาก ตีมอร์หรือว่าในเอามาจากในหมู่เกาะแถวนั้นนะครับ ต้นจันทร์เนี่ย เมื่อเขาเอามาเนี่ยเขาจะเลือกต้นจันทร์ที่เป็นสีขาว
ค่ะ
ไม่เอาสีแดงนะครับมันจะมีไม้จันทร์แดงนะครับ
อืม
ไม้จันทร์ที่จะเอามาใช้ในการสำเร็จโทษเนี่ยต้องเป็นไม้จันทร์สีขาว
อืม
นะครับ มีแนวความคิดอยู่สองอย่างว่า กลุ่มแรกเนี่ยมองว่า ใช้เอามาทำคล้ายๆกับสากหรือเป็นค้อนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันไปปรากฏอยู่ในบันทึกของฝรั่งนะครับชาวฮอลันดาซึ่งก็คือเยเรเมียส ฟานฟรีดหรือว่าวันวริศซึ่งเป็นผู้อำนวยการการค้าของบริษัทดัตช์อินดีสในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเขาบันทึกเอาไว้นะครับในจดหมายเหตุวันวริศซึ่งปรากฏอยู่ในประชุมพงศาวดารภาคที่เจ็ดสิบเก้านะครับ
อืม ค่ะ อืม
เขาใช้คำว่า พระมหาอุปราชถูกนำตัวไปที่วัดชื่อพระเนนโคกพญาตรงข้ามกับพระราชวัง เพชฌฆาตให้พระองค์นอนลงบนผ้าแดง
อืม
แล้วทุบพระองค์ที่พระนาภีหรือท้องนะครับพระนาภีนี่ก็คือท้อง
อืม ค่ะ
ทุบด้วยท่อนจันทร์ นี่เป็นวิธีสำเร็จโทษที่ใช้กันในประเทศสยามอันนี้เป็นบันทึกที่วันวลิตหรือว่าเยเรเมียสฟานฟรีดบันทึกเอาไว้นะครับอันนี้คือแนวความคิดที่หนึ่งคือทำเป็นค้อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หรือว่าเหมือนสากนะครับก็คือเอาผู้ที่จะต้องโทษเนี่ยเอานอนนะครับเขาจะมีถุงผ้า คลุมไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เลือดออกนะครับแล้วทุบลงบนท้องเขาจะทุบแค่ครั้งเดียวนะครับเพื่อไม่ให้ทรมานจะทุบโป๊ะว่าให้
อืม อืม
ขาดใจเลยนะครับ
โอ้โฮ อืม
อันนี้แนวความคิดที่หนึ่งคือเป็น
ค่ะ
ท่อน เหมือนกับสากตำข้าวหรือเป็นค้อน
อืม
ทุบที่ท้อง นะครับแต่จาก หนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นหลักฐานอีกเล่มหนึ่งเนี่ยครับ อันนี้คือหนังสือเรื่องพม่าเสียเมือง พม่าเสียเมืองเนี่ย เป็นหนังสือที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยท่านเขียน นะครับแล้วก็ท่านถอดความมาจากบันทึกของฝรั่ง
อืม
นะครับฝรั่งเนี่ยตอนที่เข้าไปพม่าเนี่ยนะครับไปยึดพม่าเนี่ย อังกฤษเนี่ยยึดพม่าเขาก็เห็นพิธีการต่างๆเขาก็เขียนบันทึกมาและหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชท่านก็เอามาถ่ายทอดลงในหนังสือเรื่องพม่าเสียเมืองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งขนบธรรมเนียมของพม่ากับของไทยเนี่ยใกล้เคียงกันการสังหารราชวงศ์เนี่ยใช้ท่อนจันทร์เหมือนกันทุบด้วยท่อนจันทร์เหมือนกันนะครับแต่ของพม่าเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ
อืม
สำหรับเจ้านายฝ่ายหน้านั้นหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ท่านเขียนเอาไว้ว่า ให้ใช้ท่อนจันทร์ทุบที่พระศอด้านหลังตรงคอต่อก็คือทุบที่คอด้านหลังตรงคอต่อ
อืม
ส่วนพระมเหสีหรือเจ้านายฝ่ายในฝ่ายใน ให้ทุบที่ พระศอด้านหน้า ตรงบริเวณลูกกระเดือกนะครับ
อือฮึ
อันนี้เป็นอีกแนวความคิดหนึ่งนะครับจากของพม่า
อืม
เขาใช้ในลักษณะเอาไม้ท่อนจันทร์เนี่ยมาทำเป็นกระบองครับ แล้วก็จับลงกดนานอนแล้วก็ทุบถ้าเป็นผู้ชายเจ้านายเป็นผู้ชายเนี่ย เขาจะทุบที่คอด้านหลังทุบโป๊ะเดียวให้คอหักเลยนะครับไม่ทรมานถ้าเป็นผู้หญิงนะครับเขาจะทุบด้านหน้าตรงลูกกระเดือกนะครับโป๊ะเดียวก็คือไม่ให้ทรมานหลักคือไม่ให้ทรมานนะครับไม่ใช่ทุบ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 แบบเราทุบปลาช่อนแบบนั้นไม่ใช่นะครับ
อืม อืม อืมค่ะ
ก็คือทุบทีเดียวต้องเอาให้อยู่เลยฉะนั้นถึงต้องใช้คนที่มีความ แม่นยำอย่างมือทะลวงฟันเนี่ยนะครับคือฟันทีเดียวหรือว่าทุบทีเดียวเนี่ยให้ให้ตายเลยจะได้ไม่ทรมาน
อืม อืม ค่ะ
เมื่อทุบแล้วนะครับ ถ้าของพม่าเนี่ยเขาจะทุบแล้วค่อยห่อผ้า
อืม
นะครับห่อผ้าแดงแล้วเอาลงหลุมนะครับแต่ของเราเนี่ยนะครับคือห่อผ้าก่อนแล้วทุบนะครับ
ค่ะ
ทำไมถึงต้องห่อผ้าก่อน อันแรกเนี่ยนะครับก็คือไม่ต้องการให้ใครเห็นศพนะครับเห็นพระศพเลยก
อืม
็ถือว่าเป็นของสูง แม้กระทั่งทะลวงฟันเองเนี่ย
อืม
ก็ไม่เห็นศพนะครับก็คือทุบ
อ๋อ
แล้วก็ก็มีคำถามอยู่ว่าอ้าวเรารู้ได้ไง
อา
ว่าสิ้นพระชนม์หรือว่า ตายหรือเปล่านะครับทุบไปแล้วเกิด
ค่ะ ค่ะ
เราไม่เห็นศพนี่ครับจะรู้ได้ไงใช่ไหมครับ
อา
ก็จนเขาบอกว่าถ้ายังได้ยินเสียงก็คือทุบต่อนะครับ
อ๋อ
จนกว่าจะสิ้นเสียง
ค่ะ
เมื่อทุบเสร็จแล้วนะครับในกฎมณเฑียรบาลของเรานะครับบอกว่าให้เอาลงขุมอันนี้เหมือนกันทั้งพม่าทั้งไทย นะครับคือขุดหลุมรอไว้ด้านหลังเลย
อืม
นะครับ พอทุบไม่ว่าจะทุบแบบแนวความคิดใดก็ตามนะครับซึ่งเราก็ยังไม่ทราบนะครับว่าทุบแบบไหนจะทุบที่ท้องหรือทุบที่คอนะครับทุบเสร็จแล้วก็จะเอาลงขุมก็คือลงหลุมด้านหลัง
อืม ค่ะ
แล้วจัดคนเฝ้าไว้เจ็ดวัน นะครับแล้วก็กลบหลุมไว้นะครับกลบหลุมไว้แล้วจัดคนเฝ้าเพื่อให้แน่ใจว่าตายสนิท
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือจะไม่มีการขุดเอาพระศพเนี่ยมาประกอบพิธีอีกนะครับก็คือ
อืม
ปล่อยให้ อยู่ในหลุมนั้นตลอดไปนะครับอันนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นข้อความที่บันทึกเอาไว้นะครับ
อืม
ก็เลยมีแนวความคิดนะครับอยู่สองอย่างนะครับว่าการทุบด้วยท่อนจันทร์ จะทุบที่ท้องหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบหรือจะทุบที่คอนะครับจะตัวไม้ท่อนจันทร์จะเป็นแบบสากกระเบือหรือเป็นค้อน เราก็ไม่ทราบหรือจะเป็นแบบกระบอกนะครับ
อืม
แต่ถ้า ใครชมภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทยนะครับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลเนี่ยท่านค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า
ค่ะ
น่าจะเป็นแบบที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชท่านเขียนไว้
อืม
ท่านก็เลยเอามาถ่ายทอดนะครับถ้าใครดูจะเห็นฉากที่สำเร็จโทษพระรัฐาธิราชนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือเป็นกษัตริย์อย่างทรงพระเยาว์มากนะครับ ก็ถูกสำเร็จโทษที่ท่อนจันทร์โดยพระมหากษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งที่เข้ายึดอำนาจคือพระชัยราชาธิราชนะครับท่านมุ้ยนะครับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลท่านทำออกมาในลักษณะของเป็นกระบองนะครับแล้วก็มีทะลวงฟัน
อืม ค่ะ อืม
ลำเหมือนกับลำดาบทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฟาดลงไปบนห่อผ้าที่เอา พระรัฐาธิราชเนี่ยนั่งอยู่นะครับเสร็จแล้วก็ทิ้งลงขุมไป
อืม
นะครับก็ยังไม่ทราบนะครับอันนี้เป็นแค่ข้อสันนิษฐาน
ค่ะ
ส่วนสถานที่นะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่ามีทั้งโคกพญามีทั้งวัดพระเมรุโคกพญามีทั้งวัดโคกพญาวัดโคกพญาเองก็ยังไม่แน่ใจ
ค่ะ
ว่าจะเป็นตรงข้างวัดหน้าพระเมรุ หรือจะเป็นที่ทุ่งภูเขาทองนะครับนักประวัติศาสตร์ก็ยังมองกันว่าถ้า
อืม
ไปอยู่ตรงทุ่งภูเขาทองเนี่ยค่อนข้างไกลนะครับไกลมาตั้ง สองสาม กิโลเมตรนะครับออกไปนอกเมืองเลย
ค่ะ
ถ้ามองว่าเป็นตรงนั้นก็เพราะว่าต้องการจะเอาไปให้ลับตาคนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับเป็นเชื้อพระวงศ์หรือว่าอาจจะเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ก่อนนะครับที่ถูกชิงอำนาจเนี่ย
อืม อืม
ย่อมต้องมี ข้าทาสบริวารหรือว่ามีคนสนิทที่ต้องการจะชิงตัว
อืม
จึงต้องเอาไปที่ลับตาเอาไปไกลๆ
ค่ะ
ออกไปนอกพระราชวังหลวงนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดมองว่าถ้าเป็นแถวใกล้พระราชวังหลวงตรงวัดหน้าพระเมรุหรือตรงข้างโคกพญาที่เราคุยกันถึงวัดโคกพญาที่อยู่ปัจจุบันที่กรมศิลปากรเนี่ยเขาทำป้ายติดเอาไว้นะครับ
ค่ะ
วัดโคกพญาที่อยู่ข้างวัดหน้าพระเมรุเนี่ยเขาเขียนติดเลยว่าเป็นสถานที่สำเร็จโทษเจ้านายนะครับกรมศิลปากรเชื่อว่าเป็นตรงนี้ครับตรงเนี้ยที่นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าเพราะอยู่ใกล้นะครับใกล้พระราชวังหลวงพอจับได้ปุ๊บก็รีบๆเอาไปทำนะครับจะได้ไม่มีการชิงตัวอยู่ใกล้จะชิงตัวก็ลำบากนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับนักประวัติศาสตร์มองกันแล้วแต่ถ้าต่างมุมกันไปก็ยังคงถกเถียงกันอยู่นะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
อันนี้คือวิธีการสำเร็จโทษเชื้อพระวงศ์ นะครับหรือว่าพระมหากษัตริย์ในสมัยอยุธยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีกษัตริย์ที่ถูกสำเร็จด้วยท่อนจันทร์
อืม
ถึงเก้าพระองค์เลยนะครับ
โอ้ค่ะ
นะครับไล่มาตั้งแต่พระเจ้าทองลันหรือพระเจ้าทองจันทร์
อืม อืม
มาจนถึงพระรัฐาธิราชนะครับซึ่งปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทยมาถึงพระศรีสวภาค นะครับ
อืม
ไล่มาเรื่อยๆเลย ส่วนถ้าเป็นเชื้อพระวงศ์นะครับคือไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีถึงสิบกว่าพระองค์เลยทีเดียวนะครับ
อืม
เป็นเจ้าฟ้าเป็นเจ้าชายต่างๆอย่างเช่นเจ้าพระขวัญซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเพทราชาซึ่งถูกพระเจ้าเสือนะครับลงโทษหรือว่าอย่างกรณีของเจ้าฟ้าอภัยทศเจ้าฟ้าน้อยต่างๆนะครับ
อืม
แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยสถานที่เนี่ยดูเหมือนจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่าจะต้องพาไปโคกพญาหรือไปวัดโคกพญา บางแห่งเนี่ยก็สำเร็จโทษกันตรงนั้นเลยนะครับ
อ๋อ
อย่างเช่นเจ้าพระขวัญที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่โอรสพระเพทราชาเนี่ยก็สำเร็จโทษลงที่บ้านเลยนะครับอยู่ที่วังตรงไหนจับได้ก็สำเร็จโทษเพียงแต่เอาไปฝังไว้ที่โคกพญานะครับหรืออย่างกรณีเจ้าสามกรม
ค่ะ อืม อืม อืม
ซึ่งก่อกบฏในสมัยเจ้าฟ้าอุทุมพรเจ้าฟ้าเอกทัตนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ถูกสำเร็จโทษที่ในวังหลวงเลยนะครับทั้งสามองค์เลยนะครับ
อืม
ทั้งเจ้าสามกรมเลยนะครับแล้วค่อยเอาศพไปทิ้งที่โคกพญา
อืม
อันนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่เราจะต้องขบคิดกันก็เลยทำให้เราลงมาศึกษาตรงนี้นะครับว่า มันมีข้อความตอนหนึ่งว่าตอนที่เอาพระศพลงขุมเนี่ย
ค่ะ
คือนอกจากเอาศพลงขุมแล้วเนี่ย
อืม
คือ เอาท่อนจันทร์ที่ประหารลงไปในขุมด้วยคือฝังพร้อมกันไปเลยนะครับ
อืม
มันก็เลยเกิดความคิดนะครับว่าถ้าเราสามารถขุดค้นได้นะแต่เพียงแต่เราไม่รู้
ค่ะ
ว่าว่าโคกพญาเนี่ยเป็นตรงไหน
อืม
ถ้าเราขุดได้นะครับซึ่งก็คงจะต้องมีพิธีการหรือว่ามีการศึกษาให้ละเอียดกว่านี้เราอาจจะพบท่อนจันทร์นะครับพบท่อนจันทร์ที่อยู่ในหลุมนะครับก็ก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่นักประวัติศาสตร์จะต้องทำการค้นคว้าต่อไปนี่ก็เป็นเรื่องราวของ
อืม อืม
การสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องค้นคว้าต่อไปครับคุณพิริยาครับ
อืมค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเกร็ดประวัติศาสตร์นะคะที่น่าสนใจที่วันนี้อาจารย์ได้นำมาบอกเล่าให้กับพวกเราได้รับฟังกันค่ะต้องขอขอบคุณนะคะพลตรีสันนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศที่ได้มาบอกเล่าเกร็ดเรื่องราวต่างๆให้เราได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตราพระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอ ดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี